างคนเนาะ บ่ได้ให้นี่เทิงอยากไห้อยากฮ้องแหม บ่ได้เอาเงินให้ลาวนี่แหม แล้วบาดนี้ ตั้งแต่ก้าวลงรถมา มีแต่คนเอาเงินมาให้
จั่งว่าสะออน สะออน
ตั้งแต่ออกก้าวลงรถมา ตั้งแต่ขึ้นเวทีเช็คซาวด์จนขึ้นรถเมือ
มันจั่งใดจั่งเกิดมากับลำ ยืนอยู่บนเวทีนี่ 46 47 ปีแล้วเด้
เคยเป็น เคยเห็นแนวนี้บ่
บ่เคยเห็นแต่
ใช่บ่นี่
อันนี้มาแต่ก้าวลงรถมาตั้งแต่นี่มาเป็นปุ่ม
บ่ได้ลงรถ
เป็นปุ่ม มันลง มันสิรถจอดจังซี่ก็มาผ่า
มายืนถ่าแล้วเนาะ
ยืนถ่าอยู่ประตูเป็น 20 30
บาดนี้ในบ้านนอกหมู่เฮานี่ มีแต่ผู้เฒ่าผู้หยังเนาะมาเบิ่งเนาะ
เออ
มันเป็นจั่งใด
หั่นแล้ว แล้วก็โตนพะนะ
มีแต่ผู้เฒ่า แล้วก็มีพระ มีอาจารย์ มีหยังจั่งซี้นะ ข้อยเป็นหมอลำมา 20 ปีก็บ่เคยเห็นคือกัน ข้อยก็ไปอยู่กับไหมถอกไหมไทย ดังกับดังอยู่ แต่ว่าบ่เป็นแนวนี้แหม
จั่งว่ามันจั่งใดจั่งมัน
บาดนี้
ในโลกนี้บ่มีแล้วว่า
บาดนี้แค่ไปกรุงเทพฯ บาดนี้
เออ
ป๊าด คนโห่นำวื่นๆ แหม กรุงเทพฯ น่ะแหม ป๊าด โพดบ่เจ้าว่า งึดบ่